ชีวิตไทยกับสายน้ำ โครงการแก้มลิง อุทกภัยเมื่อปี 2538 มีความรุนแรงมาก ปริมาณน้ำที่ไหลจากภาคเหนือผ่านกรุงเทพมหานครออกสู่ทะเล ด้วยอัตราวินาทีละ 5,100 ลูกบาศก์เมตร ปะทะกับน้ำทะเลที่มีระดับสูงกว่า ทำให้เกิดสภาพน้ำอัดเอ่อท้นกลับเข้าท่วมพื้นที่บริเวณกรุงเทพมหานครและปริมณฑล พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้พระราชทานแนวพระราชดำริเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมในระยะยาว เรียกว่า โครงการแก้มลิง โดยอาศัยหลักการว่า ลิงโดยทั่วไป ถ้าเราส่งกล้วยให้ ลิงจะรีบปอกและเอาเข้าปากเคี้ยวๆ เอาไปเก็บไว้ที่แก้ม และจะนำออกมาเคี้ยวบริโภค กลืนเข้าไปภายหลัง โครงการแก้มลิงก็เช่นกัน จะต้องเร่งขุดลอกคลองชายทะเลให้เป็นที่พักน้ำขนาดใหญ่ ทำหน้าที่รวบรวมน้ำ รับและดึงน้ำท่วมขังจากพื้นที่ตอนบนลงมาเก็บไว้ก่อนระบายลงสู่ทะเล เสมือนเป็นแก้มลิงในการเก็บพักอาหารที่เคี้ยวแล้วก่อนจะกลืน เช่น โครงการแก้มลิง คลองมหาชัย คลองสนามชัย ซึ่งมีลักษณะโครงสร้างที่สำคัญประกอบด้วย ประตูระบายน้ำปิดกั้นคลองต่างๆ พร้อมด้วยสถานีสูบน้ำตามความจำเป็น และก่อสร้างระบบให้เชื่อมกับโครงการแก้มลิงแม่น้ำท่าจีนตอนล่าง ซึ่งจะมีประตูระบายน้ำทำหน้าที่บังคับควบคุมน้ำในแม่น้ำท่าจีน โดยเปิดระบายน้ำให้ไหลลงสู่ทะเล เมื่อน้ำทะเลมีระดับต่ำ และจะปิดกั้นในระยะที่น้ำทะเลมีระดับสูง ปัจจุบันโครงการแก้มลิงยังได้ขยายการดำเนินงานไปยังโครงการบรรเทาอุทกภัยอีกหลายแห่งทั่วประเทศ โครงการพัฒนาแหล่งน้ำอันเนื่องมาจากพระราชดำริทุกโครงการนำมาซึ่งประโยชน์ใหญ่หลวงแก่ราษฎรโดยทั่วหน้า จากความยากจนขัดสนเพราะความแร้นแค้น กลับมาสู่สภาพของชีวิตที่พอกินพอใช้ กลายเป็นความมั่นคงจากสังคมชนบท สู่ความมั่นคงของชาติ ทั้งนี้ด้วยน้ำพระราชหฤทัยที่เปี่ยมล้นด้วยพระมหากรุณาธิคุณ ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของปวงชนชาวไทยนั่นเอง